สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการ reaction เพลง แต่อันนี้เป็นเพลงที่เราทำ
เออ
reaction ไปแล้วนะครับกับวง
ครับ
PROXIE นั่นเองครับ กับเพลงพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมนะครับ อันนี้เป็น Acoustic Piano Live Session นะครับทุกคน
ค่ะเพิ่งปล่อย
ใช่เพิ่งปล่อยเลยเห็นปุ๊บก็เลยว่าเออเออพี่อ้อมก่อนที่เราจะถ่ายแบบซีรีส์เนาะเรามาถ่ายนี่กันก่อนดีกว่ามาอวยเมนพวกเรากันนะครับ
ได้เลยค่ะ ใช่แล้
จริงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น
ว
Live Session เวอร์ชันเปียโนที่เป็นอะคูสติกจะเป็นยังไง เพราะ PROXIE ชอบทำ feel feel เนี้ยออกมาให้เราได้รับชมหลาย
อืม
ๆ เพลงและทุกคนก็
ครับ
ติดตามอยู่ตลอดและช่วงนี้เขาก็มีไปออกอีเวนต์คอนเสิร์ตต่างๆ คอนเสิร์ตที่แบบมี line up มาแล้วว่ามี PROXIE ไปร่วมงานอะไรเงี้ยทุกคนก็อาจจะได้เห็นเวอร์ชันนี้ในบนคอนเสิร์ตด้วยก็
อืม ครับ
ฝากทุกคนนะครับที่ผ่านเข้าไปผ่านมา user ทุกคนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันทุกคนมาปั่นวิวทั้งตัวของ
อืม
PROXIE เองแล้วก็ช่องเราเองด้วยนะครับ
ครับป่ะ
ไปก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือกดเป็น Super Thanks ก็ได้นะจ๊ะทุกคน
เย่
bye user ทุกคนเริ่ม
เริ่ม แล้วเพลงเหมาะกับเปียโนมากเลยอ่ะเพราะมันเป็นช้า
อืมทำดีมาก อืมโอ้โห
โอ้โห เอาตายปะเนี่ย เอาตายปะเนี่ย ชุดทุกอย่างถูกต้อง location ดี
ได้ยิน
อุ้ยชุดโชว์ดีมาก
ทุกอย่
โอ
สกุลชุดเธอดีมาก
าง
้
ได้ฟัง ทุกสิ่ง นี่มันคือเรื่องจริง
โอ้ โห พี่ออสอะ
ที่ไม่อยากให้จริง
ออสการ์เอ็ดเวิร์ดมาก
เลยเธอ
ข่าวแบบ
สัตว์ชาย
สะใจจริง
รู้ตัว
โอ้ โหคนนี้ก็ขาวพี่คิม
เข้าใจ
ๆพี่คิมเหมาะกับแขนกุดว่ะ
ถึงไง ก็จบ ฉันแค่ขอเวลาแชร์ความทรงจำเรื่องที่คิดที่เรายังไม่เคยทำพูดซ้ำๆให้เธอฟังคำบางคำฉันรู้แล้วว่าตอนนี้เธอรักใคร
อืม หล่อมาก
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
โอ้โห
อยากขอเวลาก่อนไป
โอ
โอ้โห้
และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่คนที่รักคนเก่ามีฉันเหลือแค่ไหนพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
วิกเตอ ร์
อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และก่อนมันไม่เหลือ ใคร แค่อยากยืนหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นาน
ถูก
ๆมันก็แค่อยากยืนหายใจ อยากเจ็บอยู่ข้างเธอ นาน
โลดีมาก location ถ่ายรูป wedding มากอะ
กอดมาให้กอดแล้วก็บอกรักที่สุด ยิ้มที่เธอให้ตลอดเสียงที่เธอบอกรักไม่หยุด ที่ที่เธอเคยชอบฉันไปหนังที่ยังไม่ได้ดูกันเลย รูปที่ยังไม่กล้าลบไป อยากส่งให้มันยังไม่ทันเลย
Choker ที่คอเลิศมาก
plan ที่เราเคยมีถ้าได้ทำส่งรูปมาให้ดูบ้าง แล้ววันเกิดปีนี้ก็ใครจะไปบอกเค้กกับเธอข้างๆ สัญญาที่ให้กันไว้ทำไม่ได้ครั้งสุดท้ายขอได้ไหม
เพิ่งเห็นว่าพี่กันถนัดซ้ายเหรอ
ไม่แน่ใจ
ได้ไหมขอแค่เวลา
พี่กันถือไม้ซ้ายอะ
เพราะไม่เคยจะรักใครมากเท่านี้
เพิ่งสังเกต นี่เป็นแบบเขียนมือซ้ายแล้วทุกคนจะชอบโฟกัสอะไรแบบเนี้ย
และไม่เคยมีใครที่เข้าใจฉันเท่าเธอ
เนี่ย โชว์ก็ซ้ายอะ
ขอแค่ภาพวันนั้นอยู่ตรงที่เดิ
คนถือไม้ซ้ายเยอะมากงง
ม เธอได้ไหม
โอ้โหเฟรมนี้มันเกินไปปะ เฟรมนี้คืออะไรทุกคน
โอ้โหดีมาก
เลิศ
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
อุ้ยเฟรมนี้ดีมาก
อยากขอเวลาก่อนไป และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่ คนที่รักคนเก่า มีสิทธิ์เหลือแค่ไหน พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ชอบมาก
แค่อยากยืนหายใจ
โอ้โอ้ยดีมาก
อยากได้อยู่ใกล้เธอ นานๆ ก็แค่อยากยืนหายใจ อยากเจ็บอยู่ข้างเธอ ลำพัง
ว้า
โอ้โห ดีมากไม่ต้องอะไรเยอะ
ไม่ต้องอะไรเยอะ
จริง
ไม่ต้องอะไรเยอะ ปละปึ้งมากเธอ
อู้โชโกอู้
หน้าผมชุดส่งมากอันเนี้ย
เลิศ
ฉันว่าเลิศมาก ทีมทำการบ้านดีมาก มันแบบ
คุม mood and tone ดี
เวอร์มาก มันเวอร์มากแก
โอ้ ดีมากเลยทุกคนชอบมาก
<laughs> ชอบมาก ชอบมาก
ชอบมาก
แล้วว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เพราะเลย
เพราะมาก
แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพด้านการร้องของน้องด้วย
ๆอ๋อ จริงคือว่ารู้สึกว่าน้องทำถึงมากๆคือ
อืม
อย่างที่เราทำ reaction ตัวคลิปแรกไปเนอะที่เป็น เอ็ม วี อ่ะ
ครับ
ฟังครั้งแรกที่เราทำ reaction อะงงต้องยอมรับว่างงมีคนมาก็บอกว่าเออเขาก็งงแต่มันต้องไปฟังหลายๆรอบอย่างที่บอกแหละแต่พอมาเป็นเวอร์ชันอะคูสติกเนี่ยเรารู้สึกว่า
งง อืม
เฮ้ยมันมันสบายหูขึ้นมันเพราะขึ้นมันมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเป็นเพราะว่าเราไปฟังมาหลายรอบแล้วแหละแล้วเราร้องตามได้แล้ว
เพราะ อืม ใช่เราฟังหลายรอบว่าร้องได้แล้ว
ใช่เราเลยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยที่ไม่ต้องอะไรมากๆอย่างที่พูดไปตอน reaction เนาะทุกคนแบบแค่มาร้องกับเปียโน โชว์เสียงโชว์หน้าตาโชว์อะไรแค่นี้ก็พอ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราน่าจะอยู่ใน playlist เราและฟังต่อเนื่องกันจริง
เออ นี่ว่ามันเศร้าขึ้นแบบ double ไปเลยอะ
ๆอืม
คือพอเป็นเวอร์ชันเปียโนแล้วมันแบบ emo มากคือดูแล้วมันเศร้ามันคือคนที่แบบอย่าเพิ่งเลิกกับกูนะป้าจ่ริงๆมันดูโหยหาดูแบบ
อืม ใช
มากกว่าเดิมมากๆเราว่ามันเป็นเวอร์ชันที่แบบขยี้ดีอะ
อืม ดีจริง
เออถ้าคนที่แบบอยู่ใน mood เดียวกันกับเพลงน่าจะร้องไห้ได้เธอน่าจะอินน่าจะอินมากๆได้เลยเพราะว่าแบบ
จริงทุกคน
เด็กๆคือโอ้โห
ใช่มีน้ำเสียงที่มันแบบมันมันเป็นน้ำเสียงที่มัน
แกแล้วท่อนที่มันขึ้นมาอย่างนั้นลุ้นมากเออเก่งมากเก่งทุกคนเลยเป็นลายประสานที่วาวซ่ามากอาจจะแบบไม่ค่อยได้คาดหวังจาก
อืม
PROXIE เท่าไหร่เพราะว่าปกติคือน้องเน้น
เท่าไหร่ใช่
perform แต่ว่าอันเนี้ย
อืม
คือเป็นการแบบการันตีได้เลยนะว่า เด็กๆไม่ได้แค่ perform ดีนะแต่ร้อง่ดีมากทุกคน
ใช เนื้อร้องดีมาก
มีมีการพัฒนาการด้านการร้องในทุกๆซิงเกิลจริงๆอันเนี้ยคือยากมากๆนะกับการแบบ
จริง ไม่ได้แบบ
เออเพราะมันเน้นเสียงอะเปียโนมันคือการเน้นเสียงมันคือการเน้น vocal มากๆอะ
จริง คือ ไม่ ไม่ได้แบบว่าทุกคนถนัดด้านนี้แล้วต้องไปด้านนี้ตลอดอะทุกคนมีการปรับตัวและพัฒนาไปมากๆ
อืม ทุกคนเป็น all rounder
ใช่เป็น all rounder ของตัวเองแล้วทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะรู้สึกว่า
เออ
วงการ T-pop มันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนหมายถึงว่าก็เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆปรับตามยุคสมัยหรือตามเพลงอะไรต่างๆที่ตัวค่ายเองหรือตัวศิลปินเองที่จะ
จริง
create มาให้พวกเราได้ดูอะแล้วเป็นการปรับตัวที่เรารู้สึกว่าเราโอเค
อืม
ไม่ได้ ปรับตัวหักมุมไปเลยค่อยๆปรับแล้วก็ปรับแก้กันไปทีละซิงเกิลอะไรเงี้ยทุกคน
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะเราว่า
ใช่ค่อยๆดีขึ้น
ค่ายเองก็น่าจะมีเพลงอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ดูตามวัย
ใช่ ที่มันควรจะเติบโตขึ้นไปทุกคน
ดูตาม อืม คือถ้าให้ PROXIE มาสื่อสารเพลงนี้ในปีแรกๆมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบ
ก็งงอยู่
ด้วยวัยเขาตอนเนี้ยมันเหมาะ
ใช่
กับ timing ของการเล่า
มันเริ่ม เรา story feel นี้
story ประมาณนี้หนักขึ้นนิดนึงมีความแบบโหยหามีความแบบขอร้อง
อืม เออ
แล้วเนื้อเสียงมันได้แล้ว
ได
feel เขามันได้หมดเลย
้ จริง
เสื้อผ้าหน้าผม costume ดีมา
ถูกมาก
ก ถูกทุกอย่าง
คีปไว้ คีปไว้ดีๆนะพวกอะไรที่มันดีแบบเนี้ย
ถูกมากถูกมากเราว่าเนี้ยทีมทำการบ้านจาก location เลยแหละว่าแบบเราจะถ่ายกันที่นี่แล้วก็แบบหาทุกอย่างมา
ใช่
match ให้มันแบบ
จริง
clean มากเธอ
จริง อยากเห็น feel อารมณ์ feel เนี้ยขึ้น on stage สักครั้งคือเราเห็นมา
ชุดดีอ่ะ
feel คือการขึ้น on stage ของวงแต่ละวงนะเราคาดหวังกับชุดคาดหวังกับโชว์หลายๆอย่างเราอยากให้มันแบบส่งกันนะเสริมกันไปเรื่อยๆทุกคนอยากแบบอะไรที่แบบว่า
อืม
นี่ว่าคนน่าจะชมเยอะว่าน้องพัฒนาการดีมากแล้วก็ชุดอะไรต่างๆดีมากอยากให้ทางทีมเอากลับไปแบบเก็บไว้เป็นคอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งที่สามารถเอาไปออกงานต่างๆหรืออะไรได้
อืม จริงเซตนี้คือเหมาะกับทุกคนทุกคน carry อยู่มากๆ
จริง เหมาะมาก เอาอยู่มาก
แพงมากทุกคนมีความแบบหลากหลายสไตล์
จริง
แต่เวลาฟิล์ม เฟรมที่มันรวมอ่ะ
รวม
เรานั่ง
ถูก
โอ้ โอ้ my god อ่ะ
ปลื้มใจหม่ำมีมาก
คือถูกคิดออกว่า
<laughs> ถูก
คือถูก คือถูกทุกคน
จริง
ส่วนเรื่องการมือซ้ายมือขวาเมื่อกี้มองแล้ว มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ช็อตเพราะไม่น่า
อ๋อ ไม่นะแต่เหมือน
แต่ว่าเหมือนจะมีใครที่ถนัดมือซ้ายแน่ๆ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนมีถ้าจำไม่ผิด
เพราะฉันรู้สึกว่าน้องจับซ้ายตลอดแต่ว่าบางคนอย่างอองลีมีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสองข้างอะไรเงี้ย
อืม ใช่ คือแบบนั่นแหละเดี๋ยว
เออ
ก็เราคงจะได้เห็น perform ในตามคอนเสิร์ตต่างๆแหละทุกคนเราน่าจะต
อืม ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเวอร์ชันไหนไปเล่น
ใช่มาเล่นแต่เรายังไม่เคยเห็น perform เลยนะมีใน story TikTok บ้างที่แบบมีแฟน chant แบบแปลกๆที่ขึ้น
อืม
intro มาได้ยินยังไงว่าไงบอกมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแปลกหน่อยแต่ก็น้องๆก็คงแบบเอ้ยอีแฟนคลับพวกนี้ user แบบแปลกใหม่ไปหน่อยแต่เขาก็รู้สึกมี happy มีความสุขว่าแฟนคลับก็ไปสรรหาคิดอะทุกคนคือแบบ
เออ
แปลกใหม่จริงนี่ยังไม่เคยดูเพลงนี้ on stage
แต่ชอบมากเวลาที่แบบ user เขาชานกันเนาะ
ใช่ จริง
ทุกเพลงมันตลกมากเลยอะ
สุดจะปังปังปังเอโยบ็อกไซ
มึงแต่ว่าทุกครั้งอะกูร้องดังมากมันกูแบบเต็มที่มากเลยนะ
ใช่ แล้วนะจริง เลยสถานะยังเบอร์เบอร์แต่ภาพเธอคนชัดชัดมากครับอย่า
แบบ ชานมากมาก
เสียงแบบเหินเหินไปมั่วซั่วหมดอะทุกคน
เปิด ก็คือถ้าเพลงไหนที่เป็นเพลงที่มีชานก็ดูได้เลยว่าไม่มีลงใน story เพราะอายเสียงตัวเองจ้า
จริงเพราะเสียง <laughs> เสียงเราอ่ะยิ่งกว่าแบบงง
อุ้ยเธอบอกว่าเพลงนี้ก็มีชานเหรอได้แล้วฉันจะไปซ้อมเพราะว่าน้องขึ้นกับชาป๊อปเจอกันนะคะทุกคน
ใช่ เจอแน่นอนทุกคนฝาก support ด้วยจ้า
เจอแน่นอนเจอแน่นอน ครับ
แฟนคลับทุกคน user ทุกคนนะฝาก support ช่องเราด้วยก็
ได้ยินว่าซอง
<laughs> ช่องเราด้วยทุกคนอาจจะ
ไม่ออกเสียงดีๆนะเพราะว่าความหมายแบบเปลี่ยนไปไกลมากจริง
รีนปีเปียไปนะ ฝาก support ด้วยนะครับก็จะ support PROXIE ไปเรื่อยๆเนาะมีผลงานใหม่อะไรคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้น้องเติบโตและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นรู้สึกว่าปีนี้
ๆใช่แล้ว ครับ
PROXIE มีอะไรหลากหลายที่แบบเติบโตให้เราเห็นได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น่
ใช
ทำคลิปทำโปรโมททำอะไรดีมากยิ่งขึ้นเรารู้สึกว่าทีมงานเบื้องหลังน่าจะแบบไปทำการบ้านมามากยิ่งขึ้นก็
ภูมิใจ เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ยังอยากไปคอนที่ใหญ่กว่าเดิมนะทุกคน Impact Arena น่าจะสองสามรอบอะไรก็ว่ากันไปเนอะอยากให้น้องเติบโตปล่อยอัลบั้มเพลงใหม่มาให้เราได้รับฟังเรื่อยๆนะครับ
อืม หรือรอบหน้าอยู่ Impact ได้นะให้มันโซเอาจริงๆอ่ะน่าจะแบบยิ่งใหญ่ได้เลยแหละเพราะตอนนั้นเราว่าแข็งแกร่งละอืม
ใช่ จริง จริงมีเพลงอะไรมาให้แบบเพราะ production มันดีมากทุกคนเราทำทุกอย่างไล่ไล่เรื่อยๆนะของ
ใช่ค่ะ อืม
PROXIE ไปตามไล่ดูได้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ